เลือดบอสยี่สิบล้านโอเคแตกแล้ว อุ้ย วันนี้ได้มาหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นว่าเราจะได้อีกอีกหนึ่งหรือเปล่านะครับ เอ็ม ซี เอ นะฮะ วันนี้เหมือนจะกำไรนะครับตั้งแต่ ของเด้งเข้าตัวนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องกันนะครับ ต้องลุ้นเปิดทีละอันนะครับ ขออีกอัน โอ้ โอ พี บี อ่าเดี๋ยวเปิดคู่เลย โอ พี บี อ่าคู่อีก อุ้ยสองอัน มาครับวันนี้ วันนี้ก็ยิ้มกุ้มกิ่มครับ กำไรแบบเยอะอยู่อะนะ เดี๋ยวลุ้นว่าจะได้อีกอันหนึ่งไหมแต่ว่าปกติมันมันก็ได้แค่สองอันนะฮะที่เหลือมันก็จะเป็น น่าจะเป็นเอ้ยสามอันคุณผู้ชม สามอันครับผม เฮ้ย โคตรคุ้มอ่ะบอกเลย คุ้มจัดเลยครับวันนี้ แหมวันนี้หลับฝันดีแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองสเปลแบบ ไม่รู้จะแตกบ่อยหรือเปล่านะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราลองใส่พิโกะดู เน้นวิ่งไว เน้นวิ่งหนีบอสไวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวสเปลมัน อ่ะใส่โลบอสละ นี่มันวิ่งตามเราไวจังเลย อ่ะเดี๋ยวรอมันข้าง เดี๋ยวไปดูกันเอ้ย เดี๋ยวรอมันเข้าสู่สภาวะปกติ หวังว่ามันอย่าอย่าข้างบ่อยแล้วกันนะไม่ไหว เปลือง กดกำไว้เลยดีกว่ากันไว้ เฮ้ยกลับเปลี่ยนเป็นร่างเดิม เอาข้างอยู่ มันยังข้างอยู่ครับรอก่อน อีกแล้วเหรอ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ อุ้ย หนีก่อน หรือว่าเราไม่ต้องสเปลหรือแล้วลากเลยดี ไม่รู้ดิ ตะกี้รีบสเปลไข่ไปนิดนึง อ่ะเดี๋ยวรอมันกลับร่างเดิม อ่ะให้มันข้างไปก่อน เป็นธาตุลม ตอนนี้มันเป็นธาตุลมอยู่เนี่ย อุ้ยกดผิด กดผิด ตายแล้ว เอาลากอุ้ยนั่นไงแตกหนึ่ง ตอนนี้มันน่าจะเป็นธาตุลมอยู่ หรือเปล่าหรือว่ามันกลับมาแล้ว อ่ะลองดู เฮ้ยหรือว่ามันกลับร่างเดิมแล้ว เฮ้ยสวย อ่ะลองดูครับ โอ้ยไล่ใหญ่เลย เดี๋ยววันนี้กดมือนะไม่มาโค เอ้ยเอ้ยโอเคได้อยู่ อ่ะเฮ้ยเหมือนมันจะไม่เป็นแล้วปะ เหมือนมันมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาโคเลยแล้วกัน เดี๋ยวไล่ไม่ทัน สวย ยาอินหน่อยครับเพิ่มความถึก โอเค วันนี้เหมือนจะดวงดีนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องคอยดูเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย ติดติดติดไหมติด ไม่ติดอีกแล้ว อุ้ยลืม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  ลืม เอาเดี๋ยวสเปลก่อน โอเคโอเคโอเค ลืมไว้ไว้ไว้ <laughs> สายประหยัดครับไม่เปิดอีลิทแล้ววันนี้ อ่ะไม่เป็นไร อืมรอบนี้ไม่ติด ติดเถอะ โอ้โหลูกพี่ วันนี้ผมใส่บิโกะรู้สึกว่ามันจะไล่ไวขึ้นกว่าเดิมนิดนึงหรือเปล่า หรือคิดไปเอง รอบนี้เดี๋ยวขอเติมไว้ก่อนเติมไว้เติมไว้ เติมไว้เติมไว้ โอเคไม่เป็นไร ไม่ไม่ตายก็ถือว่าโอเคฮะ ขอแค่ปั๊ม ปั๊มยังพอมีอ่ะติดคู่ อ่ะยังติดอยู่ บี หมด ดอกนี้ไม่ติด อ่ะ damage ยังขึ้นอยู่นะ เราจะ เราจะ spell จนกว่า damage จะไม่ขึ้นนะครับ ถึงจะฆ่ามันได้ อ่ะนะฮะ damage ยังขึ้นอยู่แสดงว่าเราต้อง spell ต่อ อ่ะเลือดยังเด้งอยู่ อ่ะยังเด้งอยู่ อ่ะไม่ติดละ เดี๋ยวผมจะกด เอช อี แล้วกัน พอดีว่ามี เอช อี เหลือ อ่ะให้มันไล่มาเลย ให้มันไล่เคว้งมาเลย A B โอเค เฮ้ย ได้อีกแล้ว ได้ เอ็ม ซี เอ อีกแล้ว มานี่ไม่หวังอะไรนะหวัง เอ็ม ซี เอ อย่างเดียว สเต็งสี่ อุ้ย วิทหก แพงอยู่นะ แพงในที่หมายถึงแบบได้ค่าไว้อยู่อ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยได้ค่าไว้เลย อันนี้ก็กากนิดนึง อันนี้อินเด็กสามมีรู พอได้ค่าไว้นะฮะ โอ้โห วันนี้ไม่มี special มาเลยเหรอ วันไหนเวลา เวลาแบบ สี่สิบนี่ special ยังมานะ วันนี้สามสิบนี่ special ไม่มา นี่ ได้ โอ ซี ไอ ได้ เอ็ม ซี เอ จากดันทอยมาสาม แล้วก็จากบอสหนอนอีกหนึ่งนะครับ รวมเป็นสี่ สี่อัน เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวดูก่อนนะ ในตลาดมันเท่าไหร่ Magic Card Album นะครับ อัลบั้ม โอ้ร้านนี้ขายอยู่ หก เอ็ม นะครับ อ่ะตีไปเลย แต่แต่วันนั้นผมขายได้ตั้ง หกจุดห้า นะ วันนี้ราคาลงเฉยเลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร หกคูณสี่ใช่ไหมครับ วันนี้ หกสี่ ตกเลขครับ ต้องกดเครื่องคิดเลข หก เอ็ม คูณสี่ วันนี้ ยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ ได้แน่นอน ยี่สิบสี่ เอ็ม บวกบวกนะครับ ค่าปั๊ม ค่าปั๊มก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ ซื้อหมดไป ค่าปั๊มน่าจะไม่เกิน ห้า เอ็ม อาตีไป ห้า เอ็ม นะครับ ประมาณ ห้า เอ็ม หก เอ็ม เลยอะนะครับ ประมาณ หก เอ็ม บวกคืนมา ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ สวัสดีทุกคนครับ เจอกันใหม่ stream หน้านะครับ bye ครับ คุณยูไนท์คุณทีเคคุณวิทย์นะครับ แล้วก็คนอื่นๆนะครับที่ยังอยู่นะฮะ bye ครับ ฝันดีทุกคนครับ สวัสดีครับ